สวัสดีครับเป็นกายไลฟ์นะครับผม วันนี้เรามาเปิดช่องกันที่ร้านกาแฟของใครก็ไม่รู้นะครับอ๋ออ๋อ
ร้านของเรา
โอเค
ร้านของพี่พีท
เออ นี่คือพี่พีชของเรานะครับ บ๊ายบาย เย้ <laughs> ตอนนี้นะครับ คลิปวันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับร้านกาแฟ ก็เกี่ยวนิดนึง
ใช่
เพราะว่าเขาแปะกับร้านเรา
ตอนนี้มีร้านเปิดใหม่มาเปิดข้างๆร้านเรา
ใช่
ซึ่งเขาเป็นร้านกดสิว
ใช่แล้ว
หน้าไม่เป็นอะใสกริบ
อืม
แต่ว่านางอยากกดสิว
ไม่ พี่เป็นคนที่มีสิวตรงนี้ทุกคน ทุกคนดูหน้าพี่นะ อันนี้คือหน้าแบบใกล้เลยนะ ไม่มีสิวตรงกลาง แต่พี่มีสิวตรงเนี้ย เนี่ย คางอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
คือเป๊กอะดีเป็นสิวที่แบบหลบอะ
อืม เป็นสิวแอบ
สิวพี่เป๊กมันมันหลบกล้องได้อะ
ใช่ใช่
ซึ่งไม่เหมือนกายกายเป็นคนที่สิวหลบกล้องไม่ได้กายเป็นคนสิวขึ้นก็คือขึ้นเต็มหน้าหมดเลย
แล้วนี้จะกดไหม
ไม่โกรธไม่โกรธมันยังไม่ได้เยอะขนาด
เอาเหรอ แล้วพี่เป็นคนที่นิสัยเสียตรงที่ว่า พอเวลาสิวขึ้นปุ๊บพี่จะแกะ เนี่ยรอยดำมันเกิดจากพี่เอานิ้วแกะ มันมันอ่ะ มันเพลินอ่ะ แล้วเมื่อวานอ่ะมันขึ้นมามาประมาณสองเม็ด แล้วพี่กำลังจะแกะเว้ยแต่ว่า เอ๊ะ หรือจะไปร้านกดสิวดีนะ
เออมันมีให้กดไหมเนี่ย
มี เธอ
ใครที่เคยกดสิวกายอยากรู้ว่าทุกคนว่าตรงไหนเจ็บที่สุดกายอยากรู้ว่าเหมือนกายคิดเหมือนกายไหม
เออ ทุกคนลองคอมเมนต์มาว่ากดสิวตรงไหนเจ็บสุด แต่ว่าอันนี้บอกก่อนว่ามันจะเป็นการกดสิวครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเพราะว่าใช่ครับไม่เคยเข้าร้านกดสิวมาก่อนในชีวิตเลย
จริงปะเนี่ย บ้า
เคยทำหน้า เคยทำหน้าด้วยการพอกพอกคือคือเคยเป็นสิวแต่ไม่เคยกดสิว เป็นสิวแต่ไปรักษาด้วยการพอกลอกแล้วมันก็เป็นหนังคางคกแล้วมันก็หายไปเองอะ
ไม่เคยเข็มเจาะแล้วก็แบบ
ไม่เคยไม่เคย อ๋อ เคยเจาะเอง เคยเจาะเองแต่ว่าไม่เคยเข้าร้านกดสิวเลย อันนี้จะเป็นร้านกดสิวร้านแรกที่เบคเข้านะครับผม เพราะไม่เคยเข้าร้านกดสิวมาก่อนในชีวิตเลย
เธอบางร้านอะ
อืม
เจ็บกว่าทำจมูกอีกนะ
เหรอ
จริงบางร้านกดสิวเจ็บกว่าทำจมูกอีกน้ำตาไหลแบบ
เธอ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 อันนี้คือพูดเพื่อให้อะไร
เปล่าบอกเฉย
พูดเพื่อเป็นกำลังใจหรืออะไร
ไม่บอกเฉยแบบนอนกดแล้วก็น้ำตาไหลแบบเออ
อ่า ซึ้งนี่แหละแบบน่าจะดีแล้ว
ทำจมูกเขาน้ำตาไม่ไหลนะ
เธอพอแล้ว
แต่กดสิวอะน้ำตาไหล
เธอเนี่ยพี่แลนพี่แลนจะขายลูกค้าไม่ได้แล้วเนี่ยพี่แลนตั้งแต่เปิดร้านเขามาเป็นลูกค้ากาแฟร้านกาแฟร้านประจำของเรา เอ้ยอะไรวะ
ตั้งแต่พี่แลนเปิดร้านเขามาเป็นลูกค้าประจำร้านเรา
มาเป็นลูก อ่าโอเค ทีนี้เราก็อยากไปแบบว่าไปเป็นลูกค้าพี่แลนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่จะมามากดสิวก็มากินกาแฟเราแล้วก็มากดสิวได้แล้วก็เอาสิวมาเป็นส่วนผสมกาแฟเราด้วยฮะ
ใช่สรุปคือ ไม่ไม่สรุปคือก็คือมากดสิวจะไม่ได้กินกาแฟ
ไม่ได้นะไปเราเดินทางไปร้านกดสิวกันนะครับทุกคน
ต้องนั่งรถอะไรไปเนี่ย
น่าจะเป็นบขสนะ
<laughs> บขสเลยเหรอ
อ่า
นี่ทุกคนนี่คือร้านเรานี
นี่คือร้าน่เรา
ใครที่มาร้านเราไม่ถูกก็คืออยู่ข้างในสุดแบบนี้นะครับ
ใช่อันนี้ก็คือร้านกดสิวนะครับ
ก็คือจะติดแปะกันแบบนี้เลย
แปะแค่นี้เลย เปลี่ยนเป็นรองเท้าน้องนกฮูกเลยนะฮะ
แล้วเขาจะใส่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ใส่ไม่ได้
เออ เป็นการขยายรองเท้าแกล้งกัน อ่าอันนี้ก็คือพี่แลนเจ้าของร้านนะครับนี
ครับ
ค่ะ
่
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านว่าอะไรนะพี่แลนกดสิวมีเคลียร์นะครับผม
เคลียร์ใช่
อันนี้เลย
หน้าใสมาก
ตรงตรงกลางไม่มี แต่วันเนี้ยมันมีเนี่ย
อ๋อจะมีตามคาง
เนี่ย เนี่ย
ขนคุดเขาเรียก
ขนตุ๊ดนะครับ
ขนคุด
อ๋อ ขนตุ๊ดไอ้ว่าสิวขนตุ๊ดแล้วต้องทำยังไงต่อ
เฮ้ยแต่หน้าใสอยู่นะตรงแก้มอ่ะ
ไปกดตรงนี้ไงนี่ไง พี่แลนนี่ไง เห็นไหม
อื
เนี่ยคือมันชอบขึ้นตรงนี้แล้วไปก็กด
มโอเค
คนที่คนจะต้องกดสิวคืออยู่ตรงนี้ กายนี่เต็มหน้าเลย
<laughs> พอมันคาปุ๊บแล้วกดมันไม่ออกมันก็เป็นรอยช้ำแต่มันก็ไม่ออกอะ
หน้าใส
เอาหน้าใสอะนะ
ใส อืม
แต่ดูตรงนี้ดิ
แก้มอะ
นี่ที่มีตรงนี้ทุกคนแต่ว่าหน้าตรงนี้ไม่เป็นไร
อืม
นี่ตรงนี้
แล้วเป๊กไม่เคยหายเลยข้างๆตรงเนี้ยแบบ
ตรงเนี้ยค่ะคือหนึ่งมือเราด้วยแหละ
อืม
ขับถ่ายปกติ
โอ้โหกินสี่ขี้ห้า
โอ้
ขี้หกเลยพี่แลน
เออแต่หน้าโดยรวมแก้มใสอยู่นะนิดหน่อยนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าอ๋อพอเรารูปเรารู้เหรอพี่แลน
ใช่ใช่รู้เลยค่ะ
อ่า
เนี่ยถ้าลูกก็จะรู้เลย
อ๋อ
กดสิวครั้งแรกในชีวิต
แล้วไอ้กายมันขู่ไปว่ามันจะกดมันจะเจ็บมากอะ เลวมาก
กายเคยโกรธมันก็แบบมันก็มีทั้งเจ็บทั้งไม่เจ็บ
มันมันก็มีบางจุดนะคะถ้าบางจุด่ที่แบบว่าใกล้เส้นประสาทมันก็จะเจ็บ
ใช
โอ้
ตรง
ตรง
my god
ปากเจ็บมาก
นี้นะ
ตรงนี้ก็มีไหม
มี
เหมือนจะมีเม็ดนึง แต่ว่ามันเม็ดนี้เดี๋ยวดูก่อนนะมันเหมือนเหมือนจะแดงๆอะค่ะไม่น่า
กดได้ไม่ได้กดเลย
กายกาย
จะกดได้
กายว่าที่เจ็บอ่ะเอาจริงๆนะตรงเนี้ยเจ็บ
ฮะกาย
แต่แต่ดู
มันตึงอ่ะมันตึงแล้วมันเหมือนแบบเคยกดตรงนี้แล้วกลายว่ามันเจ็บอ่ะ
อ่ะแต่เป๊กดูคลิปบางร้านกดสิวเขาก็บอกว่าเขาไม่เคลียร์ให้ตรงเนี้ยพี่แลนเกี่ยวปะ
เคลียร์เคลียร์ได้ทำไมเคลียร์ไม่ได้นะบางทีก็เลยหลังให้ลูกค้าไปด้วย
เหรอ โอ้โห
จริง
แม่เป๊กฝากมาถามว่าแม่เป็นหนึ่งเม็ดนี่รับกดไหมครับ
กดได้เลยเหรอมากดให้ก็ได้กดฟรีเลยมา
พี่จะบอกให้นะทุกคนว่าการกดสิวเนี่ยดูในคลิปเหมือนมันกดง่ายนะเว้ยแต่พอเรามากดเองมันกดไม่ได้นะเพราะว่าพี่เคยใช้แม่เป็นหนูทดลองแล้ว
เห็นไหม
ใช่พี่บอกพอพี่ดูกดสิวปุ๊บพี่บอกว่าอ่าเดี๋ยวนี้พี่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญพี่เลยเอาหน้าแม่มาแล้วแม่กรี๊ดจะร้องไห้บอกแล้วมันก็ไม่ออกอะทุกคนเอาเข็มเจาะแล้วก็เจาะผิดรูด้วยอะ แล้วแม่ก็กรี๊ดอย่างนั้นอะ
เดี๋ยวเราจะใช้เข็มเฉพาะแค่แค่ที่มันอุดตันนะคะโอ้ยไม่ต้องตกใจ
แล้วเป็นโรคกลัวเข็มด้วย
เอาเป็นกลัวเข็มด้วย ไม่ต้องกลัว เออจะจะดำแถวนี้เนาะ
รัก ที่รักร้องเพลงดิ เพื่อปลอบประโลมอืม
เห็นปะมันจะออกมานะ
อืม
เนี่ย เนี่ยเห็นนะ
อ๋อ
เห็นนะ
อยากเห็นแล้ว
เจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บเลยกายไอ้มั่ว
เป็นบางคนเนี่ยเห็นนะ ออกมาเป็นหัวอย่างนี้เลยเห็นไหม
เฮ้ยอยากเห็นอะ
เนี่ ย
กายถ่ายไว้ชัดๆนะพี่จะดูก่อนนอน
เนี่ยเห็นนะ
อืม
เห็นไหม
นี่แสดงว่าคิดถูกที่มากดนะเนี่ยแล้วเป็นคนที่แบบไม่ค่อยล้างมืออะจนในกายมันตั้งกฎว่าต่อไปนี้ถ้าจะมายุ่งกับเขาต้องล้างมือโอ
เนี่ย เนี่ยเห็นนะ
โอ้เธอ
อัน้นี้เห็นนะ
อืมออกมาเป็นเส้นเลยพี่เป๊ก
จริงดิมือตรงข้างอะเยอะรู้สึกได้
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะออกมาเป็นขาวๆเห็นไหม
อืม ใครพาเพื่อนมาก็ใครกดอยู่ก็ไปนั่งรอร้านกาแฟ
เนี่ยโอ้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
อุ้ยมีบนหน้าด้วยเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
เหรอมีเหรอ
เห็นหน้าใสๆแบบนี้
มีมี
หน้าใสแต่มันก็มีสิวได้นะ
ไหนอันไหนพี่เล็กพี่แลน
เห็นไหมสีน้ำเงินนี่ไหม
อันนั้นคือสิวเหรอหัวมันดำๆเหมือนกันนะเฮ้ยเม็ดนี้น่าสนใจเพราะว่าดูไม่ออกเลยว่าเป็นสิว
เหรอ
ใช่ไหม
มันคือสิวเหรอพี่แลน
ใช่ มันคือสิว เนี่ยเห็นนะ อ่ะให้ดูเห็นนะมันจะเป็นเม็ดดำๆเห็นไหมเห็นปะ
อื ม
อืมอ๋อสิวจริงๆด้วยอ่ะ
เหรอ
ไม่เคยเห็นอ่ะสิวเม็ด
ใช่มันเป็นก้อนดำ
เป็นสิวเม็ดดำๆอ่ะเธอ
เหรอ
ๆมันจะเป็นสิวที่อยู่ที่นานแล้วมั้งสงสัย
อ๋อสืบวันนี้ประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วนะทุกคน
<laughs> ระดับยาว
เนี่ยมันก็ยังมีเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
อืมเม็ดนี้
อ๋อ
พุ่งเลย
อ่ะเห็นไหม
อืม
พุ่งออกมา
อือหือ
อ่าเห็นนะเห็นนี้
เฟกดูแล้วว่าตำแหน่งไหนของเฟกเจ็บสุด
รู้ตรงไหน
ใต้หูอ่ะ ใต้
หน้าหู
ถามทุกคนนะทุกคนชอบชอบดูคลิปกดสิวแบบสิวอุดตันหรือว่าสิวหัวหนอง พี่เป็นคนชอบดูคลิปสิวอุดตัน สิวหัวหนองพี่ไม่อยากดู
ใช่ พี่อะบางคนชอบกดหัวหนอง
เห็นหัวหนองแล้วเฟกแบบขาอ่อน
บางคนเป็นเต็มหน้าเลยอะ
อืมนั่นแหละขาอ่อน
แต่ว่าก็ต้องแบบ
ต้องเคลียร์ให้เขาใช่ไหม
เออต้องบางคนก็ไม่ยอมมาออกอ่ะบางทีมัน พี่จะบอกว่าถ้าหนองอ่ะมีหนองที่ไหนมีหลุมที่นั่นนะคิดแค่นี้เลย
อ๋อ
เพราะว่าหนองมันเป็นแบคทีเรีย
ยังไงอย่างน้อยก็ต้องเอาเจาะเอาหนองออกก่อน
ถ้าเป็นตามคลินิกเขาอาจจะฉีดยาพวก
ฉีดยามันก็ไม่หายมันก็ไม่ออกมาหรอก
มันก็หายอยู่อะค่ะมันก็หายแบบหายในเวลาที่ใกล้แต่ว่ายาที่ใช้มันก็ต้องเป็นพวกสเตียรอยด์เออถ้ากดสิวอย่างเงี้ยเห็นไหม
ฟอร์ด
ถ้ากดสิวแล้วแบบหน้าจะเป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนมีความเชื่อนะเคยได้ยินอยู่สมัยเนี้ยขนาดหมอแพทย์ผิวหนังเขายังให้แนะนำให้กดเลยหมอเรียกเขาก็ยังบอกเลยว่าถ้าเป็นสิวยังไงก็ต้องกด
อ่าสมัยก่อนถูกถูก เนี่ยมันก็จะมีเม็ดหนึ่งเหมือนเหมือนจะไม่มีเนาะ
อ่า
อืม
ถ้าไม่
เนี่ยเห็นไหมนี่ก็ อ่า
เฮ้ยต้องพยายามตัดเล็บสั้นไว้อะเมื่อไหร่เล็บยาวแล้วโหสนุกสนาน
ใช่อย่าลูบอย่าลูบให้ดูก่อน อันนี้ก็คือแบบ
โอ้โห ถือว่าเยอะนะ
อันอันอันนี้คือที่แก้มตรงนี้ดำๆตรงเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยหัวดำๆเนี่ยเห็นไหมเหมือนไม่เยอะนะนะแต่ก็มีอยู่เนอะ
เยอะ เป๊กไม่คิดว่าเป๊กจะมีขนาดนี้เป๊กก็เป๊กบอกพี่แล้วเป๊กก็เป๊กมีแค่แบบประมาณสองเม็ดครับสองสามเม็ด มาเจาะเอาคอนเทนต์เฉยอีห่า
สรุปแม่อาจจะมีเยอะแบบนี้ก็ได้
เออแม่งเอ้ยตอนแรกกะว่าเออมาเอาออกอะสักสองสามเม็ดอะทุกคนดูหน้าไม่ค่อยมีมึงดูมีทุกคนจะเห็นไหมอะเอาล่ะทุกคน
อ๋อ
แล้วอันนี้คือต้องทำอะไรต่อไหมครับพี่แลน
เดี๋ยวพี่ก็จะมาให้
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาร์กหน้าฆ่าเชื้อสิวต่อไปนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนคือแค่ให้มาดูว่ากดสิวเป็นยังไงถ้านั้นก็ร้านอยู่ที่สโมสรบ้านฟ้าเปี่ยลมนะครับใครมาไม่ถูกก็ search ตอนนี้ที่ search แล้วเจอเลยก็คือ My Day Coffee เจอแน่ๆมันจะพามาถูก
ใช่เพราะอยู่ติดกันเลย
อยู่ติดกันเลยนะครับผมก็ search มาเลยใครจะมาร้านกดสิวร้านพี่แลนนะครับกดไม่เจ็บไอ้กายมันมั่วครับมันโกหกมันบอกว่าเจ็บมากมันขู่ไว้ตั้งแต่แรกไม่เห็นเจ็บเลยไอ้มั่ว
ไม่ความเจ็บแต่ละคนมันไม่เท่ากันไง
ใช่
เออแต่พี่ไม่เจ็บพี่ไม่เจ็บมีจิ๊ดตรงนี้ตรงนี้นิดนึงจิ๊ดเดียว
อืม
นะครับผมก็ใครที่อยู่แถวลำลูกกานะครับผมย่านลำลูกกาก็สามารถมากดสิวได้เลยแล้วก็มากินกาแฟร้านเราด้วยนะครับ
ใช่ไปกินกาแฟรอ
เออเดี๋ยวฝากเดี๋ยวขึ้นขึ้น contact ร้านพี่แลนไว้เผื่อจะมานัดจองคงจองคิวอะไรอย่างงี้นะครับตาม้นั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
ได
สวัสดีครับบ๊าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บาย
บาย
ลดรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่าหน้าอักเสบเยอะๆเนาะ
เฮ้ยมีแบบจุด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 ๆที่หน้าด้วยเนี่ยมันก็มีโหมดที่ช่วยแบบ ลดระบมด้วยใช่ไหมมีไหม
เออ บางครั้งมันลดบวมลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ครับ